สวัสดีครับ มาคนเดียว
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกหลังจากที่ผมลงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำ Monkey 125 ทัวริ่ง ไป 2 คลิปนะครับ ตอนนี้ผมจะมาอัปเดตว่า Monkey ของผมปัจจุบันผมได้เพิ่มเติมอะไรลงไปบ้าง วันนี้ผมมาที่สวนลุงขิมฟาร์มสเตย์นะครับ ที่นี่ก็จะมีร้านกาแฟอาหาร แล้วก็สามารถกางเต็นท์ค้างแรมได้นะครับ ที่นี่เขาคิดค่าบริการท่านละ100 บาท ถึงแม้ว่าท่านมานี่จะเอาเต็นท์มาเป็น 10 หลังเลย ท่านมาคนเดียวก็เพียงแค่ 100 บาทแค่นั้นครับเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่กางเต็นท์ด้านหลังกันครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวการแต่งของมังกี้ของผมที่ด้านหลังนี้ด้วยครับ สำหรับที่นี่ด้านหลังก็จะมีจุดให้นั่งกันชิวๆนะครับ แล้วก็มีบ่อตกปลา มีต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วก็ข้างๆนี่จะเป็นสวนผักครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับ ค่อนข้างเย็นสบาย แล้วก็แดดไม่ร้อนด้วย ก่อนอื่นเดี๋ยวผมนำเสนอออปชันนี้ก่อนเลยครับ ร่มกลางข้างรถ เนื่องจากว่าหลายๆที่ที่ผมไปเที่ยวนะครับ จะเป็นสนามหญ้ากว้างๆ มันจะไม่มีต้นไม้ให้นั่งเลย บางทีต้นไม้นี่ก็คนอยู่กันหลายคนก็ถ้าเกิดเราไปนั่งเนี่ยก็จะไปรบกวนผู้ที่มาก่อนหน้า เพราะฉะนั้นตอนใช้ CT ครับ ผมก็จะมีร่มใหญ่ๆ เป็นร่มขายไอติมนะครับ ร่มแม่ค้าก็ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว ส่วนมังกี้เนี่ยผมเอาร่มพับมาดัดแปลงแล้วก็ซื้อตัวยึดร่มครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยก็จะดูเล็กไปนิดนึง แต่คิดว่ายังไงก็ยังดีกว่าไม่มีครับ อีกจุดหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็เป็นกระเป๋าด้านข้าง จากเดิมจุดเนี้ยผมจะใช้เป็นถังน้ำมัน3ลิตร แต่เนื่องจากว่ามันจะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่ใส่ในกล่องซึ่งเป็นกล่อง45ลิตรเนี่ยมันทำให้บรรจุของได้น้อยเพราะว่า CT นี่ผมจะบรรจุของได้เยอะมากเลย Monkey นี่จะน้อยกว่าเยอะมาก เลยผมต้องไปซื้อเป็น กระติกน้ำมัน2ลิตรนะครับตัวนี้ แล้วก็จะซื้อสายยางที่เห็นก่อนหน้าครับเอาไว้ดูดน้ำมันจากถังเนื่องจากว่าฝากระติกค่อนข้างเล็กไม่สามารถเอาไปเติมที่ปั๊มได้แล้วจะมีเครื่องมือในการปะยางครับ ไม่ว่าจะเป็นถอดล้อด้วยอะไรด้วยตัวนี้เป็นตัวถอดล้อครับเผื่อกรณีที่สายพานมันขาดส่วนเวลาปะยางผมก็ใช้เป็นสกรูตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทีหลังนะว่าลักษณะสกรูเป็นอย่างไรซึ่งก่อนหน้านั้นนะผมเคยรั่วแล้วก็พกหนอนไปแล้วก็มันแทงหนอนไม่เข้าครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นน็อตต่างๆที่เป็นประแจบล็อกครับที่ผมจะต้องถอดล้อกรณีที่สายพานขาดแต่คิดไปคิดมาถ้าเดินทางไกลจริงๆขึ้นเหนือล่องใต้ขึ้นเขาจริงๆมีความรู้สึกว่าใช้โซ่ดีสุดครับเนื่องจากว่าจาก CT ที่ผมเคยขาดมาแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูตัวสกรูมันจะเป็นคล้ายๆเป็นยางซิลิโคนหุ้มสกรูเกลียวปล่อยครับ ซึ่งผมเคยรั่วมาแล้ว2ครั้งนะครับสำหรับล้อเนี่ยเวลาเราใส่เกลียวปล่อยตรงนี้แล้วก็พอมาถึงบ้านเราก็เจาะ ด้วยสว่านครับไม่งั้นจะแทงหนอนไม่เข้าแล้วก็แทงหนอนอีกทีซึ่งผมมองว่าแทงหนอนยังไงก็ทนกว่าสกรูตัวนี้ครับผมยังไม่เคยใช้ยาวๆสักที อันนี้เป็นกระเป๋าติดถังนะครับจากเดิมผมใช้เป็นกระเป๋าผ้าค่อนข้างเล็กหน่อยผมเลยซื้อมาใหม่ซึ่งของเดิมเลยเนี่ยเวลาใส่แล้วจะชนนะครับผมเลยต้องย้ายจุดน็อตใหม่ ถึงย้ายแล้วเนี่ยยังชนอยู่ครับเวลาล็อกคอนี่จะชนสังเกตกระเป๋าจะเป็นรอยบุบด้านซ้ายครับ มาดูในส่วนกล่องบ้างครับด้านบนก็จะเป็นเสื้อกันฝน เต็นท์ตัวนี้ผมซื้อมาใหม่นะครับเป็นเต็นท์นอนคนเดียวเดี๋ยวจะกางให้ดู แล้วก็เตียงหลังๆมานี่ผมจะนอนเตียงเป็นหลักครับเนื่องจากว่าใช้ผ้าปูมาหลายแบบแล้วรู้สึกว่าสู้เตียงไม่ได้เลยสำหรับการนอนพื้น มาดูภายในกล่องครับว่าทำไมผมต้องย้ายเครื่องมือลงไปข้างล่างด้วย ผมก็จะมีตัวนี้เป็นฝาครอบครับปิดตัวเตาแก๊สเวลาหุงข้าวหุงอะไรประมาณนี้เพื่อไม่ให้หม้อมันล้ม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวเครื่องเสียงครับที่ผมใช้ประจำไม่ว่าจะใช้กับจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เวลาเดินทางเสียงค่อนข้างดีครับตัวนี้ใช้ได้เลยทีเดียว แล้วก็อันนี้เป็น เปลครับที่ผมแขวนประจำเวลาไปกับมังกี้ ตัวนี้เป็นพัดลมครับขาดไม่ได้เลยเช่นกัน แล้วก็อันนี้เป็นผ้านวมครับค่อนข้างเล็กทีเดียว แล้วก็เป็นมุ้งที่จะคลุมเปลครับถ้าดูคลิปก่อนหน้าจะเห็นว่าผมใช้งานอย่างไร ส่วนอีกตัวนึงนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟชีตแล้วก็เป็นเชือกต่างๆแล้วก็ถ้าเกิดมาวันเดียวครับผมจะมีเป็นเสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นไปใส่นอนตอนกลางคืน ส่วนชุดนี้ก็ใช้ชุดเดียวตลอดครับ อันนี้ก็เป็นโคมไฟใช้ในเต็นท์หรือว่าใช้ในพื้นที่เวลาเราทำอาหารทำกาแฟในช่วงเวลากลางคืนครับตัวนี้เป็นชุดทำกาแฟเคยอธิบายไปหลายรอบแล้ว แล้วก็ผมใช้กาแฟบดมาแล้วนะครับเพื่อเป็นการลดเวลาแล้วก็ถ้ามาอย่างนี้จะมีน้ำประมาณ3ขวด ตัวนี้เป็นเตาแก๊สครับที่ผมซื้อมาเนื่องจากมันพับได้ก่อนหน้านั้นซื้อเตาแก๊สแบบอื่นมามันพังบ่อยมากเลยแล้วก็ซื้อแบบนี้มาแล้วก็เป็นตัวนี้กันลม แล้วก็ตัวนี้เป็นชุด ทำมาแบบนี้ก็แค่อุ่นอาหารครับ แล้วก็ต้มน้ำร้อนทำกาแฟ เพราะว่าถ้าขนมากกว่านี้มันขนไม่ได้จริงๆ ถุงนี้ก็เป็นถุงใส่ช้อนครับ จะมีช้อน มีมีด มีส้อม ก็ถือว่าเหมาะสมทีเดียวครับ มาดูขั้นตอนการเก็บของผมแล้วกัน พอเก็บแล้วก็จะแน่นๆประมาณนี้ครับ เลยทำให้ต้องย้ายเครื่องมือไปไว้ที่กระเป๋าล่าง มาดูการกางเต็นท์บ้างครับ วันนี้เป็นครั้งแรกครับที่ผมเอาเต็นท์มากางจริงจัง หลังจากซื้อมาประมาณปีนึงแล้ว แค่กางดูในบ้านเฉยๆ วันนี้ก็จะกางจริงจังครับ ก็มีผิดพลาดบ้าง สับไปสับมา เต็นท์นี้ผมซื้อจากทางร้านตรงๆนะครับ เนื่องจากว่าใน Facebook เข้า Facebook ทางร้านเนี่ยเขาจะมีลดราคา ปกติแล้วราคาน่าจะประมาณ 2,500 ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมซื้อมาก็ประมาณ 1,800 เห็นราคาดีเลยซื้อมาครับ เป้าหมายก็คือตอนนั้นผมไปที่ภูกระดึงครับ ไปเช่าเต็นท์นอนก็มีความรู้สึกว่า คนเยอะมากเลย แล้วก็ถ้ามีเต็นท์ไปเนี่ยมันจะสะดวกกว่า แล้วเต็นท์เรานี่ก็จะไม่มีรูรั่วไม่มีอะไรเผื่อมีทากมีอะไรเข้ามาจะได้ ป้องกันได้หน่อยประมาณนี้ครับ ก็เลยซื้ออันนี้มา แต่ยังไม่เคยไปเลยครับ หลังจากซื้อเต็นท์มา เดี๋ยวคิดว่าหลังออกงานเนี่ยได้ไปแน่ๆครับภูกระดึง หลังจากประกอบเตียงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเตียงเข้าไปลองข้างในครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ว่าเอาเตียงเข้าไปลองใส่ดูเป็นยังไง หลังจากใส่ดูแล้วเนี่ยจะมีพื้นที่ว่างข้างๆอยู่ครับ ให้วางของวางรองเท้าเผื่อ รองเท้าวางข้างนอกจะมีสัตว์เลื้อยคลานเข้าไปอยู่ในรองเท้าประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เป็น flysheet สำหรับรุ่นนี้นะครับ flysheet ก็จะเปิดได้ด้านหน้าด้านเดียว ด้านหลังนี้จะเปิดไม่ได้ก็เหมาะสำหรับพื้นที่หนาวๆครับ แล้วก็ มุ้งนี่ตาค่อนข้างถี่นะครับ เวลาลองนอนข้างในแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่า อากาศก็จะอ้าวมันใช้ได้ทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีลมแรง เพราะฉะนั้นพัดลมก็ถือว่ามีความสำคัญสำหรับการนอนเต็นท์แบบนี้มากๆเลย ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้พยายามจะให้คลิปวิดีโอสั้นที่สุด แล้วก็ได้เนื้อหาสาระมากที่สุดครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ
Ba ba da ba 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 da ba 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 da ba da ba da ba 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 da ba ba.